Hello, the boys and the girls. How are you today? I am very nice. And you? How is the weather today? สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง Teacher สบายดี อากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ Today is Thursday, the 22nd of July 2021. We are learning Thai language grade 3. The topic มาตราแม่กน Student, are you ready? Let's go. Student, open your book. หลักภาษาและการใช้ภาษาเกรด 3 The page number 33. โอเค มาตราแม่กนเป็นคำที่มีพยัญชนะประสมสระ และมีนอหนูเป็นตัวสะกด เพิ่มเติมด้วยพยัญชนะดังต่อไปนี้ ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา สะกด และอ่านออกเสียงเป็นนอหนูสะกด The teacher have the word example. มีตัวอย่างคำตัวสะกดมาตราแม่กนนะคะ เด็กๆ reading follow the teacher นะคะ โอเค let's go. มาตราแม่กน ขวัญอ่านว่าขวัญ ชำนาญอ่านว่าชำนาญ ปริญญาอ่านว่าปริญญา บริเวณอ่านว่าบริเวณ โบราณอ่านว่าโบราณ ประมาณอ่านว่าประมาณ วานอนอ่านว่าวานอน อาหารอ่านว่าอาหาร มโหฬารอ่านว่ามโหฬารกะมลอ่านว่ากะมล พานอ่านว่าพาน บันดาลอ่านว่าบันดาล พระการอ่านว่าพระการ วานอ่านว่าวาน โอเค student คะ student ฝึกอ่านนะคะคำมาตราแม่กนนะคะ The next teacher have the exercise. Student, open your book, exercise Thai subject grade 3. Let's go. Student, open your book, page number 29.
and 30 เป็นกิจกรรมรวบยอดนะคะ เป็น exercise ที่เด็กๆจะทำในวันนี้นะคะ Number one เลือกตัวสะกดในกรอบ เติมลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้เป็นคำที่ถูกต้องแล้วเขียนคำอ่าน จะมีพยัญชนะให้กับเด็กๆนะคะ แล้วให้เด็กๆเลือกพยัญชนะไปเติมในช่องสี่เหลี่ยม มีด้วยกัน 12 ข้อด้วยกันนะคะ เมื่อเติมเรียบร้อยแล้วเด็กๆนำคำที่แต่ละข้อนั้นนำมาเขียนเป็นคำอ่านนะคะ แล้วเด็กๆ send to teacher นะคะ เอาละเด็กๆคะ homework วันนี้เป็นกิจกรรมรวบยอด page number 29 and 30 มีทั้งหมด 12 ข้อนะคะ Student คะ The teacher have บทร้อยกรองฝากเด็กๆนะคะ บทร้อยกรองให้เด็กๆ open your book ไป the page 35, 36, 37 and 38 นะคะ จะมีบทกลอนให้เด็กๆได้ฝึกอ่านนะคะ เด็กๆสามารถฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านฝึกบ่อยๆนะคะ ค่อยๆสะกดคำไป ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ The teacher จะ send picture ให้กับเด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆฝึกอ่านนะคะ ใช้เวลาว่างในตรงนี้ โอเค Thank you for the watching the clip. Goodbye.